เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank Platinum 1กับสกินใหม่ Cutpurse Twisted Fate นะครับต้องบอกนะครับว่า Twisted Fate เป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบว่าอยากเล่นเทพนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันว่าผมจะเล่นเทพหรือเปล่ากับสกินใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับมาแนะนำกิจกรรมดีๆจาก Codashop นะครับเป็นบริษัทเติมเกม LOL Wild Rift หรือว่าเกมอื่นๆที่คุ้มมากๆนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เพจ Facebook ของ Codashop นะครับแล้วก็เพื่อนๆเลื่อนมาที่โพสต์แรกนะครับโพสต์ที่เขาปักหมุดไว้เนาะซึ่งกิจกรรมก็คือชื่อว่า Wild Rift Luna Hunt นะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยตอบคำถาม 3 คำถามก็คือได้ของรางวัลไปเลยนะครับคำถามแรกก็คืออะไรที่มิสฟอร์จูนชอบทำระหว่างช่วงตรุษจีนแล้วก็หามิสฟอร์จูนนี่ไงมิสฟอร์จูนมิสฟอร์จูนทำอะไรอยู่เพื่อนๆก็จำคำตอบไว้นะครับผมจากนั้นเนี่ยคำถามที่ 2 ก็คือ สิงโตที่กำลังเต้นอยู่มีกี่ตัว แล้วก็มีลิงก์เข้าไปที่ Instagram นะครับก็เราก็ไปนับจำนวนสิงโตได้นะครับว่ามีสิงโตกี่ตัวนะครับผมแล้วก็จำคำตอบไว้นะครับซึ่งในลิงก์เนี่ยเราก็ต้องตอบชื่อของเรานะครับแล้วก็ Riot ID ของเกม LOL Wild Rift นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่ออีเมลนะครับผมแล้วก็ คำตอบคำถามที่ 1คำตอบอันที่ 2คำตอบอันที่ 3 แล้วก็กดส่งไปนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับซึ่งของรางวัลนี่บอกเลยว่าโหดมากนะครับผมสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกต้องนะครับจะมีของรางวัลก็คือของที่ระลึก Wild Rift 10 รางวัลนะครับผมแล้วก็ 1,945 Wild Core ถึง 30 รางวัลนะครับวอลเปเปอร์มือถือ Luna Beat อีก 20 รางวัลนะครับแชมเปี้ยนในตัวเลือกของคุณอีก 10 รางวัลนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถร่วมกิจกรรมกับ Codashop ได้แล้วนะครับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ Facebook ของ Codashop นะครับแล้วก็เข้าไปที่โพสต์แรกของเขานะครับผมแล้วก็จะเห็นกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับเนี่ยก็เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook เข้าทันทีเลยครับแล้วก็ไปตอบคำถามได้เลยนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับอย่าลืมไปเติมเกมกับ Codashop ด้วยนะครับผม มาแล้วนะครับผมนี่ซึ่งเซตไอเทมที่ผมจะใช้เนี่ยอาจจะแบบไม่เหมือน Twisted Fate คนอื่นนะครับผมจะใช้เป็นคาถามานาก่อนแล้วก็ ขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown หรือไม่ก็อาจจะอัพเป็นซอนย่านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นดาบเวทตีเร็วนะครับจากนั้นก็ขึ้นเป็นหมวกแล้วก็เป็นดาบคู่ที่แบบว่าตีแรงขึ้นนะแล้วก็เป็นจอเกาะเวทนะครับผม ก็สกินใหม่ท่าวาร์ปเหมือน original นะ แนะนำว่าใครเล่น Twisted Fate level 1เนี่ยให้อัพท่า3มานะครับเพราะว่าท่า3เนี่ยช่วยเราได้โบนัสโกด้วยนะเวลาผมแบบว่าตีได้เห็นปะมันจะมีโกเด้งมันเพิ่มมันนิดนึง กดดันครับกดดัน ผมไม่รู้ว่าป่ามันจบไหนวะ <laughs> แต่ผมก็ดันสูงมากเลยเนี่ยเฮ้ยเอาเลย โอ้โหนี่เอาละมัน ignite ไปแล้วโอ้โหมันเสียแฟตนะแสดงว่ามันเสียทั้ง2 spell แล้วนะครับผม แสดงว่าถ้าสมมุติว่าป่าเรามา gank ตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีแฟดหนีนะ ผมจะยืนโง่ๆล่อมัน ให้มันมาฆ่าผมมาแล้วไงกดโล่ไปหนึ่งทีครับผมเอางงไปดิ มาไพ่เหลืองจะไปไหนครับ ไพ่เหลืองไปหนึ่งทีของฟรี
First blood.
โอ้โหโอลาฟ
Enemy slain.
สุดยอดการลัดช็อต
Ally slain.
<laughs> ของจริง บอกเลยว่าเมื่อกี้ของจริง อยากกลับบ้านเติม mana จังเลยอ่ะผมไม่มี
Engage.
mana แล้วนะครับ เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยผมไม่มี skill หนี
You have been slain.
โอ้โห ได้เดี๋ยวเจอกันน้องฟิต ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นซอนย่าก่อนเลย <laughs> ให้ขึ้นซอนย่าปุ๊บคือมันฆ่าเราไม่ตายแน่ๆครับ เฮ้ยฝั่งตรงข้าม
First turret destroyed.
ลูลูโอลาฟเราอยู่บนเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย มัน ulti แล้วนะตัวฟิตอะ เราไพ่เหลืองมาซาตันไปหนึ่งทีนี่ไงตี เรามีซอนย่าครับ เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ไพ่แดงไปหนึ่งทีครับ slow ไปดิ
You have slain an enemy.
แตกไปหนึ่งเอาดิฟิตตอนแรก ฆ่าเราเลย
Enemy turret destroyed.
ไพ่เหลืองมาแล้วขอตีหน่อยเพื่อนไพ่เหลืองนี่ stun นะฮะ
Bottom turret is under attack. Double kill.
Double kill เอามา
You have slain an enemy.
ผมบอกเลยว่า Twisted Fate นี่
Group.
ถ้ามีของต้นเกมนี่คือโหดจัดๆนะเซตนี้นะครับ เพราะว่ามันตีเร็วมาก มาเราก็ ปาไพ่ฟ้าบ่อยๆนะครับไพ่ฟ้าแรงสุดนะแต่ไพ่ฟ้าเนี่ยจะ คืนแค่ mana ให้เรานะครับ
On my way.
ไพ่แดงคือเป็น slow หมู่ประมาณนี้นะไพ่ เหลือง stun
On my way.
ผมมี ulti นะแต่ผมยังไม่ลงนะครับ ผมว่าไอยาโสด้านล่างน่าจะแตกนะ โดนลุมผมไม่ต้องเสีย ulti warp หรอกผมว่านะ ได้ไหมถ้าไม่ได้จริงผมจะเสีย ulti warp นะ เฮ้ยมันรอดเหรอวะ มันรอดเหรอครับ ไพ่เหลือง stun ไปถึงนี้โอ้ยติดโล่ลมว่ะไปไหนแล้วยาสุโอโอ้โห
Enemy slain.
ทำเซียนเหมือนเรียน มายาสุโอเมื่อกี้
On my way. On my way.
แต่เมื่อกี้นี่แบบติดโล่ลม
Under attack.
พอดีเป๊ะเลย ตีลิพอลอครับ
Your team has slain the Rift Herald.
สวยงาม พยายามจั่วไพ่เหลืองให้แม่นๆนะครับสำหรับใครที่เล่น
Dragon has retreat.
Twisted Fate เพราะว่าสำคัญมากจริงๆเนาะไพ่เหลืองเนี่ย
Retreat.
มัน stun นานด้วยนะครับ
Group.
มังกรมันมาว่ะ
Enemy turret destroyed.
เดี๋ยวเราเอามันปา ulti แล้วว่ะ ผมจั่วไพ่เหลืองมาแล้วปื้บไปครับผม
Has slain the dragon.
ปาไพ่แตกไปหนึ่งจังหวะนี้
Enemy slain.
ไพ่เหลืองอีกทีนึงเราไม่มี flash stun นะ
Double kill.
โอ้โอลาแฟดเอาขวานจามหัวเอ๊ะไอตัวฟิตด้านบน
Killing spree.
ไปไหนไปไหน ไปไหนอือมันกระโดดพอดีเฮ้ยมัน ignite ใส่ผมว่ะ
Attack.
โอ้โหแล้วผมเอาไพ่เหลืองไปตีฮันนี่ฟรุตเฉย
Killing spree.
ไอตัวฟิตอย่าเรื่องมากเองจะตายก็ตายดีๆเถอะเพื่อน ตอนนี้ผม assist ไป6แล้วนะครับ
Killing spree.
assist ไปเยอะพอสมควรแล้วก็ได้ดาบตีเร็วเวทมาแล้ว เงิน 9,000 ฝั่งตรงข้ามรวยสุด 7,400 โอ้โหเงินอย่างห่างครับ
Baron Nashor has spawned.
คือตอนนี้เรารวยมากเพราะว่าเรามีไอ้ passive ท่า3ในการช่วยเด้งให้มันแบบว่าได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ เอาเอสเดียวเราโดนไพ่แดงไปหนึ่งทีครับ slow ไปดีครับผมไอตัวฟิต ไพ่เหลืองมาโอ้โหไม่รอดจริงว่ะ
Ally slain. Shut down. Retreat.
เฮ้ยมัน ulti ไปแล้วนะจาวานอ่ะ
On my way.
จะเอาต่อเหรอไอ้ยะมีโล่ลมตีตีตี เดี๋ยวเก็บฮันนี่ฟรุตก่อนครับ
Is under attack.
เราโจไพ่เหลืองมาไพ่เหลืองมาแล้ว
Rampage.
จังหวะนี้ ปาไพ่เหลืองไปหนึ่งทีอ้าวแล้วไงครับผมลง
Double kill. Unstoppable.
ulti
Enemy slain.
พอไพ่ฟ้ามาแรงสุดปื้บ
Rampage.
แตกไปลูก โอเคสวยอยู่ฮะ เนี่ยคือข้อดีของ Twisted Fate นะครับผม ulti มัน
On my way.
ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็เซต item เนี้ยมันจะเป็นเซต item ที่เน้นลด cooldown เป็นหลักนะครับจะเห็นได้นะว่า ulti ผม ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ ถ้าไม่ออกลด cooldown มันเนี่ยบอกเลยว่า ulti เป็น <laughs> เกือบ 100 วิเลยนะ คือเยอะมากนะครับ แต่พออย่างนี้เนี่ยพอ ulti เร็วเนี่ยเราก็ลุกเล่นเยอะ
Under attack.
ไพ่เหลืองมาเพื่อน มา stun ไปดินานไหมล่ะ stun อะ เอ้าโอ้โหมันเข้าเอสเรียวว่ะ
Slain.
ไพ่เหลืองไปหนึ่งที สวยงามเพื่อนไอตัวฟิตมันจะมา มัน
Unstoppable.
แหม่ผมไม่น่าแฟดเลยว่ะเมื่อกี้ ผมนึกว่าฟิตมันจะเอาลง
Dominating.
ไปไหน ผมว่าฟิตน่าจะตายป่ะเอาไคสาก็ได้วะ เอ้า ฟิตรอดเหรอ เอาโธ่ คือผมนึกว่าทีมงานเราจะตามฟิตนะผมก็เลยลงมาเอาไคสาแทน <laughs>
Unstoppable.
โอ้โหไอ มันรอดว่ะแหมผมไม่น่า ulti ไปลงเอาไคสาเลย น่าลงไปเอาฟิตนะครับ มาไม่เป็นไรผม ได้หมวกเวทมาแล้ว บอกเลยว่าแรงจัดๆตอนนี้คือ
Enemy turret destroyed.
skill แรงจัดๆ
On my way.
ฝั่งเราเอาบาลอนนะ ผม ulti อีก10วิ น่าจะลงช่วยบารอนได้ถ้าสมมติมันจะมาเวทจริง
Your team has slain Baron Nashor.
ๆอ่ะได้บาลอนมาครับ มาไพ่เหลืองมาเลยเพื่อน stun
Enemy slain.
ลูลูไปถึง เอาแล้วไง
You are dominating, dominating.
<laughs> ถ้าปาไปผมไป last shot ไดโซได้ เอา แต่อีกมาไคซะ
Double kill. You are godlike.
อ้าวเรียบร้อยครับผม godlike
Double kill.
แบบงงๆ
Godlike.
อาคาริเราก็ godlike ว่ะ
Ally slain.
เกมนี้ใครจะ MVP ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เลยครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าใครจะได้ MVP ผมนี่ก็เล่น Twisted Fate ได้ระดับ S ครับผมระดับ S นี่คือเล่นดีมากๆอะไรประมาณนี้นะ นี่เรา MVP ไปด้วยนะครับทำ damage ไป 16,000 นะครับผมเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรแต่คือเราก็ทำไปเยอะนะครับเรา assist ไปเยอะด้วยแหละนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมารีวิวสกินใหม่ของ Twisted Fate ก็ถือว่าสวยดีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ